นี่ถามจริงเหอะ คุณเคยคิดจะเอาใจผัวมั้งไหม ไอ้แค่แกงเขียวหวานไก่อะคุณก็แค่ขับรถออกไปซื้อที่ตลาดแล้วกลับมาทำที่บ้านแป๊บเดียวเอง
ก็แล้วทำไมไบร์ทไม่ออกไปซื้อเองบ้างอะ จ๋าไม่เห็นไบร์ทจะทำอะไรเลยนอกจากเอาแต่นอนดูทีวีอะ นี่จ๋าทำงานบ้านทั้งวันจ๋าเหนื่อยแล้วนะ
แต่คุณเป็นเมียผมนะ ผมสั่งอะไรก็ต้องทำ ไม่งั้นผมจะมีเมียไว้ทำไม
เมียนะไม่ใช่คนใช้และจ๋าก็คิดว่าจ๋าทำหน้าที่เมียได้ดีที่สุดแล้ว แต่ไบร์ทไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวจ๋าเลยไบร์ทเอาแต่ใช้จ๋าพูดจาไม่ดีกับจ๋าและที่จ๋าอดทนถึงทุกวันนี้เพราะจ๋าคิดว่าไบร์ทจะปรับตัวแล้วก็เข้าใจจ๋าแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวแบบนี้
จ๋านั่งก่อนนะ
ค่ะ
จ๋ารู้ไหม ว่าคุณอยากได้อะไรอ่ะ ผมสามารถหาให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะ ว่าแต่ เย็นนี้คุณอยากกินอะไรไหม เดี๋ยวผมไปซื้อมาทำให้กิน
พอแล้วค่ะของกินที่ซื้อมาเนี่ยก็เยอะแยะไปหมดแล้วไม่ต้องทำเพิ่มหรอก อืม ว่าแต่บ้านไบร์ทเนี่ยดูสะอาดเรียบร้อยดีจังเลยนะคะ มีสาวที่ไหนมาทำให้หรือเปล่าเนี่ย
บ้า จะไปมีสาวที่ไหนเล่า ผมก็ทำเองหมดทุกอย่างแหละครับ นี่ก็รอแม่บ้านมาอยู่ด้วยอยู่นะ จ๋า ผมก็จีบคุณมาตั้งนานแล้วว่า เมื่อไหร่คุณจะยอมแต่งงานกับผมสักทีอะ แต่งงานกับผมนะจ๋า
ขอกันแบบนี้เลยเหรอ แต่งก็ได้ค่ะ
จริงปะ ผมดีใจที่สุดเลยอะจ๋า
ไบร์ทมากินข้าวได้แล้วค่ะกับข้าวเสร็จแล้ว
จ้า อะไรเนี่ยจ๋า ผมบอกผมไม่กินไง ผมไม่ชอบ พูดไม่รู้เรื่องเหรอ ไอ้ของดีๆทำไมไม่รู้จักซื้อมา ซื้อมาแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย คุณซื้อมากินคนเดียวเหรอ เคยถามผัวบ้างว่าอยากกินอะไรอะ
ปกติก็กินได้นี่ไบร์ทแล้วไม่ใช่ว่าไม่เคยซื้อมาสักหน่อย ครั้งที่แล้วยังกินได้เลย งั้นกินจานนี้ก็แล้วกัน
คุณนี่พูดไม่รู้เรื่องจริงๆนะจ๋า นั่นมันครั้งที่แล้ว วันนี้ผมไม่อยากกินก็คือไม่อยากกิน แล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ฮะ ออกไปซื้อมาใหม่เลย
แต่นี่จ๋าเพิ่งเข้ามาบ้านนะ แล้วบ้านก็ยังรกเกะกะไม่เก็บของอะไรเลยอะแล้วเดี๋ยวจ๋าก็ต้องไปซักผ้าอีก ทำไมไบร์ทอยู่บ้านไบร์ทไม่เก็บของไบร์ทเป็นระเบียบเรียบร้อยบ้างอะที่เมื่อก่อนไบร์ทยังเก็บของให้สะอาดได้เลย
ก็นั่นมันหน้าที่ของเมียไม่ใช่เหรอไอ้งานบ้านน่ะ
แต่ก็ควรช่วยกันบ้างสิ ไม่ใช่จ๋าทำคนเดียวแบบนี้ จ๋าทำงานนอกบ้านมา จ๋าต้องมาทำงานในบ้านต่ออีกเหรอ จ๋าก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะไบร์ท
ก็คุณเป็นเมียผมไง ถ้าคุณไม่ทำแล้วใครจะทำ ผมคนหนึ่งล่ะที่ไม่ทำอ่ะ อ้อ แล้ววันนี้คุณขับรถไปเองนะ ผมยังมีงานที่ต้องเคลียร์อยู่ แล้วถ้ากลับมาแล้วเนี่ย ช่วยไปทำความสะอาดห้องให้ผมที เก็บโต๊ะทำงานให้ผมด้วย ผมหาของผมไม่เจอ จ๋ารู้ไหม คุณอยากได้อะไรอ่ะ ผมสามารถหาให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะ แต่งงานกับผมนะจ๋า
ขอกันแบบนี้เลยเหรอ แต่งก็ได้ค่ะ
จ๋า ที่รักจ๋า
มีอะไรอีกอะไบร์ทจ๋าเพิ่งได้นั่งพักเนี่ยทำงานบ้านมาทั้งวันแล้ว
คือผมอยากกินขนมจีนแกงเขียวหวานไก่อ่ะคุณทำให้หน่อยสิ นะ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 
ร้านก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไบร์ทลองสั่งมากินดูไหมอะจ๋าจะได้ไม่ต้องทำกับข้าวนี่จ๋าทำงานบ้านมาทั้งวันแล้วนะเหนื่อยแล้ว
ผัวอยากกินน่ะ คุณจะทำให้กินหน่อยไม่ได้เหรอ นี่ถามจริงเหอะคุณเคยคิดจะเอาใจผัวมั้งไหม ก็อีแค่แกงเขียวหวานไก่อะ คุณก็แค่ขับรถออกไปซื้อที่ตลาดแล้วกลับมาทำที่บ้านแป๊บเดียวเอง
ก็แล้วทำไมไบร์ทไม่ออกไปซื้อเองบ้างอะ จ๋าไม่เห็นไบร์ทจะทำอะไรเลยนอกจากเอาแต่นอนดูทีวีอะ นี่จ๋าทำงานบ้านทั้งวันจ๋าเหนื่อยแล้วนะ
แต่คุณเป็นเมียผมนะ ผมสั่งอะไรก็ต้องทำ ไม่งั้นผมจะมีเมียไว้ทำไม
เมียนะไม่ใช่คนใช้และจ๋าก็คิดว่าจ๋าทำหน้าที่เมียได้ดีที่สุดแล้ว แต่ไบร์ทไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวจ๋าเลยไบร์ทเอาแต่ใช้จ๋าพูดจาไม่ดีกับจ๋าและที่จ๋าอดทนถึงทุกวันนี้เพราะจ๋าคิดว่าไบร์ทจะปรับตัวแล้วก็เข้าใจจ๋าแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวแบบนี้ อีกอย่าง เราก็เพิ่งแต่งงานได้แค่สามเดือน จ๋าอายคนอื่นเขาที่ต้องไปบอกคนอื่นว่าไบร์ทเป็นคนแบบนี้
ก็เอาดิ ถ้าคุณคิดว่าคุณหาผู้ชายได้ดีกว่าไบร์ทเนี่ย ก็เชิญเอาเลย
ไม่ต้องมาท้า จ๋าไปแน่ งั้นวันนี้ เราเลิกกันเถอะจ๋าไม่ทนแล้ว
เลิกก็เลิกดิวะ เห็นง้อเลย
จ๋า
ขอบคุณนะ
เป็นไงบ้าง สบายใจขึ้นบ้างหรือยังกับเรื่องที่ผ่านมา
อืมต้องขอบคุณตั้มมากเลยนะ ตั้มเป็นเพื่อนที่ดีเป็นที่ปรึกษาที่ดี เวลาที่จ๋าเจอเรื่องแย่ๆมาตั้มก็คอยอยู่ข้างจ๋าตลอดเลย
ไม่เป็นไรก็เราเป็นเพื่อนกันมานานนี่ แต่ว่าเราไม่ได้อยากดูแลจ๋าในฐานะเพื่อนนะ เราอยากคบกับจ๋าแบบจริงจังมากกว่า จะลองไปคิดดูได้ไหม
แต่จ๋าเพิ่งผ่านการแต่งงานมานะ เพิ่งเลิกกับใครมาเองอ่ะ มันจะดีเหรอตั้ม มันจะดูไม่ดีสำหรับตั้มนะ
ใครจะมองยังไงก็ช่างเขา ไม่ต้องไปสนใจหรอก สนใจแค่ตั้มรักจ๋าก็พอ คนแต่งงานแล้วมันผิดตรงไหนอะ และอีกอย่างจ๋าก็เลิกกับแฟนแล้วด้วย ตั้มก็ยิ่งไม่ได้ทำอะไรผิดไปใหญ่เลย คบกับตั้ม ตั้มจะให้เกียรติจ๋า พาไปไหนมาไหน ตั้มจะไม่ทำให้จ๋าดูไม่ดีเลย
ขอบคุณตั้มมากเลยนะ เอาไว้จ๋าขอกลับไปคิดดูก่อนก็แล้วกัน
อย่าคิดนานนะ รอ จ๋าเดี๋ยวทำตัวตามสบายเลยนะ คิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเอง เดี๋ยวตั้มขอไปทำธุระก่อน
เอ้ย
ออกมาทำไมจ๋า ไม่อยู่ข้างในเย็นๆ ออกมาข้างนอกร้อน
ก็จ๋าเบื่ออยู่เฉยๆอ่ะ เห็นตั้มทำนู่นทำนี่อยู่คนเดียวจ๋าก็อยากออกมาช่วย
หุยไม่เป็นไร บ้านตั้มตั้มทำเองได้
ไม่เอาอ่ะ มาจ๋าช่วยดีกว่า
ไม่ไม่เอา
เอาก็อยากช่วย
โอ้ย ไม่เอาเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก
ไม่เปียกเอ้ย
ไปเข้าไปข้างใน
อ๋อขอฉีดทีนึง
อ่ะเนี่ย
<laughs> ไม่น่าไม่เอา
จ๋า
ขอบคุณนะ อืม ตั้ม หลังจากที่จ๋าไปคิดคิดดูแล้ว จ๋ารู้แล้วแหละว่า จ๋าจะฝากชีวิตไว้กับใคร
จริงเหรอจ๋า นี่แสดงว่า จ๋าจะยอมแต่งงานกับตั้มแล้วใช่ไหม
อืม ตามนั้นแหละ
ขอบคุณนะจ๋า ขอบคุณที่ให้โอกาสตั้มได้ดูแลจ๋า ตั้มสัญญานะ ตั้มจะดูแลจ๋าให้ดีที่สุด
ไงเพื่อน กูไม่ได้เศร้าเว้ย กูก็แค่ยังหาคนอย่างเขาไม่ได้เท่านั้นเอง จ๋า จ๋า <laughs> ไอ้นี่คงจะเป็นผัวใหม่คุณสินะ
หัดมีมารยาทบ้างนะไบร์ทอย่ามาหยาบคายแถวนี้
ทำไม เลิกกับผัวเก่ายังไม่ทันไร ก็มีคนใหม่มารองรับซะละ เร็วดีนี่
ผมว่าคุณจะพูดจะจาอะไรเนี่ย ให้เกียรติภรรยาผมด้วยนะครับ และอีกอย่าง คุณเลิกกับเขาไปแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์พูดกับเขาแบบนี้
อะไรอ่ะจ๋า นี่ คุณแต่งงานกับมันแล้วเหรอ
ใช่ เขาเป็นสามีจ๋า จ๋าแต่งงานใหม่แล้ว และไบร์ทก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดจากับจ๋าแล้วก็สามีของจ๋าแบบนี้
ทำไม มันมีดีกว่าผมตรงไหน
ดีกว่าสิ ดีกว่าไบร์ทหลายเท่าเลยแหละ เขาไม่เคยใช้จ๋าทำอะไรแบบที่ไบร์ทเคยทำ เวลาที่จ๋าเหนื่อย เขาก็คอยดูแลจ๋าทุกอย่าง ไม่เคยพูดจาไม่ดีกับจ๋า ผิดกับไบร์ทที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของจ๋าเลย จ๋าจะบอกอะไรให้นะ ไบร์ทคงไม่มีวันมีใครหรอก ถ้าไบร์ทยังทำตัวแล้วก็เห็นแก่ตัวแบบนี้ ไปกันเถอะค่ะตั้ม
ผมเพิ่งเห็นค่าของคุณ วันนี้มันก็สายไปซะแล้ว